สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับพี่แป้งฝุ่นนะฮะสำหรับวันนี้เลยเป็นเน็ตไอดอลที่คนติดตามถือว่าเยอะมากๆนะครับวันนี้เราลูกค้านำรถมาวันนี้เป็นรถ Ford Mustang
ได้
Ford Mustang วันนี้เปลี่ยนล้อนะครับเรียบร้อย
ครับผม
ลงตัวเลย
เปลี่ยนเลย
ขนาดอะไรนะครับวันนี้เปลี่ยนเป็นขนาด20 นิ้ว
20ของเดิมมัน19
ของเดิม 19 ใช่ไหม
เนี่ยให้มันเต็มซุ้มหน่อย
เห็นว่าได้ข่าวได้ว่าคันนี้คันที่2แล้วเปลี่ยนที่ร้านใช่ไหม
จะได้ดูสวยๆ ใช่ใช่ที่ร้านนี้เลย
มาคันที่2แล้วนะครับสำหรับคันนี้
อันนี้เปลี่ยนยังพี่
เรียบร้อยแล้วครับ
เปลี่ยนยังเปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ
จะได้รีบไปงาน
A few minutes later.
ชุดลิเกอะ เอาพี่กินชุดลิเกผมอะ
เมื่อกี้ผมวางไว้
ไม่ได้วางไม่ได้วางพี่เอาชุดลิเกผมไปป่ะ เฮ้ย ชุดลิเกอะ
เมื่อกี้ไว้ท้ายรถ
ก็ใช่
เงาแวบๆเลย
ก็เปลี่ยนแป๊บเดียวอะไรเปลี่ยนแม็ก ปะชุดลิเกผมอะ ชุดลิเก ชุดลิเกผม เอา โอ้
หายแล้ว
ไอ อะไรวะเปลี่ยนแม็กแป๊บเดียวไอ้เหี้ยชุดลิเกหาย
เมื่อกี้ผมเห็นนะ
ผมจะต้องไปงานเย็นนี้ไง
ผมเห็นเมื่อกี้วางไว้ท้ายรถจริงๆครับ
ไป ผม ไปงานมานะมาส่งของมาส่งของอ้าวไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวค่อยเอา
ไม่จำได้เลย
โอ้ย โอ้ยกูจะถามชุดลิเกจำกูได้
ชุดลิเกหาย
ไม่
แล้วมีงานคืนนี้ด้วยชุดลิเกหาย
แม่ง งานนะดิ โอ้
เฮ้ยตัวจริงทำไมหล่อวะเนี่ย
ไอ้จัด เห็นแล้ว ไอ้เฮียเห็นแล้ว กูเห็นแล้วคนขโมยอ่ะ
ไหนอ่ะ
โอ้โห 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 โอ้โหไอ้เด็กเฮีย ไอ้ตัดใส่ชุดลิเกเปลี่ยนล้อแม็ก มึงบ้าปะเนี่ย มึงเอาชุดกูมาเนี่ย
เปล่าพี่ผมยืมเฉย
มึงเยอะโอ้โหไอ้เฮียแล้วกูก็จะไปตอนเย็น แม่ง อย่างนี้มึงก็ลำเปลี่ยนแม็กไปด้วยสิ นั่นไอ้เฮียกูประชด โอ้ยบอกลูกน้องด้วยนะ ไม่ไหวว่าโอ้โหไอ้เฮีย
ผมบอกแล้วว่าชุดแบบมันเห็นชุดเงามันก็เลยอยากมาใส่
แม่งเอ้ยใส่ชุดลิเกเปลี่ยนแม็กบ้าปะเนี่ย อย่าบ้าทั้งลูกพี่ลูกน้องเลยร้านนี้ ไปใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วโอเคโอเคโอเคครับโอ้
มึงโชว์ร้าน
ย